อ่าก็สวัสดีนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับมาพบกันเช่นเคยนะกับผมอาจารย์กิตนักคำนวณนะครับวันนี้ผมก็เอ่อจะมาเก็บสูตรนะครับผมนะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยหลุดไปนะทุกท่านนะซึ่งงวดที่แล้วหลุดไปแต่เอ่อหลุดไปเพียงงวดเดียวเนาะอย่างสูตรนี้นะครับผมนะงวดนั้นเข้าไปเอ่อสามตัวตรงนะครับก็งวดที่แล้วเนี่ยหลุดไปเนาะผมจะมาขอลองเก็บสูตรอีกงวดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ผมจะมาเก็บสูตรนะทุกท่านนะอย่างสูตรนี้ก็เป็นสองตัวบนนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับนะฮะเป็นหนึ่งสูตรซึ่งโอ้โหเข้ามาแล้วประมาณเจ็ดงวดนะครับผมนะเจ็ดงวดอันนี้สามตัวเนาะสามตัวตรงเข้ามาประมาณเอ่อห้างวดนะครับผมห้างวดเนาะแล้วก็สองตัวล่างนะครับผมนะนี่นะฮะเป็นสี่งวดก็ลองจับเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะว่าตรงโดนใจกับเลขของท่านหรือเปล่านะครับส่วนชุดสรุปเนี่ยชุดสรุปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้พรุ่งนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมลงให้วันนี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับผมนะสำหรับชุดที่ผมตัดมาให้แล้วนะครับตัดมาให้แล้วแล้วผมก็ลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอามาแจกด้วยนะครับผมทุกท่านนะอ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวเอ่อเอ่อท่านใดที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะเอาแบบว่าเอาน้อยชุดลงนะครับผมโอเคนะทุกท่านไอ้ตรงนี้ก็เป็นสูตรนะครับสูตรที่งวดที่แล้วก็หลุดนะครับผมก็จะมาเก็บเนาะอย่างที่เอ่ออย่างที่บอกนะครับรัฐบาลเอาไหมครับผมนะงวดนี้เอากันไหมครับผมนะสำหรับช่องทางใน YouTube นะครับท่านใดที่เอ่ออยากได้เอ่อชุดออมสินด้วยนะครับชุดออมสินด้วยเนี่ยก็สามารถเอ่อคอมเมนต์ไว้ได้นะผมนะก็ออมสินนะครับงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าไปนะเม็ดเดียวนะฮะเม็ดเดียวเลยนะผมนะเม็ดเดียวเข้าไปเต็มๆเลยนะผมนะเม็ดเดียวที่ผมเอ่อจับไว้ให้นะครับผมนะฮะออมสินนะครับผมนะงวดที่แล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันสำหรับสูตรอ่าเอาเป็นสองตัวก่อนแล้วกันนะฮะสองตัวก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสำหรับสูตรสองตัวเอ่อสองตัวบนสองตัวล่างเนี่ยที่ทำสูตรใหม่ไว้ให้เนี่ยก็เอ่อทำให้เรียบร้อยแล้วนะไอ้ตรงนี้ผมมาเก็บให้นะครับทุกท่านนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันก่อนนะเดี๋ยวผมจะดูนะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่าจะเดินต่อหรือเปล่านะผมนะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยหลุดหลุดหมดเลยนะหลุดค่อนข้างเยอะนะผมนะงวดที่แล้วเนาะอ่าอันนี้ก็ผมก็จะขอทำเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมนะท่านใดที่เอ่อบอกว่าหลุดแล้วเอามาให้ทำไมอะไรแบบนี้ก็เอ่อไม่เป็นไรนะผมนะไม่เป็นไรก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็จะลองเอ่อเอามาเก็บสูตรก่อนเท่านั้นนะครับนะครับผมอ่ะโอเคก็เป็นสี่หกนะครับผม อ่าถัดมาอันนี้เป็นสองตัวล่างเนาะเก้าชุดนะครับถัดมาเป็นเอ่อสามตัวท้ายนะผมนะครั้งที่หนึ่งเป็นเอ่อสองศูนย์แปดนะฮะทุกท่านอ่ะก็สูตรเป็นเพียงการคำนวณนะครับถ้าชอบนะครับผมนะเลขที่คำนวณไว้ให้เนี่ยแล้วก็ไปชอบสูตรแล้วก็เอ่อชอบเลขที่ตรงกันนะครับก็สามารถเนาะ สามารถนะครับผมนะสามารถจะไปเล่นได้นะครับสามารถจะไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับหรือถ้าไม่ชอบก็เก็บ capture ไว้ทุกเล่นก็ได้นะตรงนี้นะตรงนี้ผมไม่บังคับนะผมนะว่าต้องให้ตามนะครับว่าต้องให้ตามต้องให้ต้องมาเลขนี้นะครับผมนะต้องให้ตามนะครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะเป็นสถิติการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับผมนะบอกให้เข้าใจกันก่อนนะครับเออนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันก่อนอ่าเป็นสองตัวล่างนะผมนะเก้าชุดซึ่งเข้ามาแล้วประมาณนะครับประมาณห้างวดหลุดไปหนึ่งงวดเนาะเป็นงวดที่หกเป็นงวดเป็นที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับตรงนี้เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะธันวาคมนะครับผมนะศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับผมถัดมานะหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกนะครับผมนะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นเก้านะครับผมอ่ะโอเคนะครับ อ่าตรงนี้เราใช้เป็นเก้าเออเป็นเลขศูนย์นะผมนะที่นำมาวางศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นหนึ่งนะครับผมนะหนึ่งบวกด้วยห้าคงที่ได้เป็นหกนะครับเอ่อถัดมานะครับผมนะถัดมาก็ใช้เป็นเลขเก้าเนาะมาวางนะครับเก้าบวกสามคงที่นะผมนะได้เป็นสิบสองนะผมนะสองบวกห้าคงที่ได้เป็นเจ็ดนะครับผมอ่ะโอเคก็ถ้าจับคู่นะเดี๋ยวผมจับคู่ให้ตรงนี้เลยดีกว่านะทุกท่านเนาะ จับคู่ให้ตรงนี้เลยดีกว่าเป็นเอ่อศูนย์นะครับผมนะ ศูนย์ เก้าโอ้โหเก้าชุดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมนะก็ลองจับไปดูนะลองจับไปดูนะเป็นเพียงแนวทางนะครับเอ่อศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ เอ่อหนึ่ง เก้านะครับผมนะ หนึ่ง สองแล้วก็เอ่อ หนึ่ง เจ็ดนะฮะ หก เก้านะครับผม หก สองนะครับแล้วก็หก เจ็ดนะทุกท่านนะอ่าเป็นสองตัวล่างนะครับผมก็สองตัวล่างก็เอ่อกลับด้วยนะผมนะกลับด้วยนะก็ลองจับไปดูนะผมมีเลขโดนใจของท่านหรือเปล่าชอบเลขไหนนะครับซื้อเลขไหนไว้แล้วนะครับผมนะสำหรับเอ่อ สลากกินแบ่งนะซื้อเลขไหนกันไว้แล้วนะครับมีโดนใจกับของท่านหรือเปล่านะผมนะสำหรับสูตรนี้เนาะเข้ามาแล้วห้างวดนะผมนะหลุดไปหนึ่งงวดนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกที โอเคเนาะหนึ่งธันวานะครับเดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม หกเท่าไหร่อ่ะหกสาม นะครับลืมปีแล้วทุกท่าน <laughs> ลืมปีแล้ว อ่ะโอเคก็ตามนี้นะครับตามนี้ลองจับไปดูลองจับไปดูนะครับผมนะถ้าชอบนะอันนี้เป็นเอ่อล่างนะครับเดี๋ยวผมเขียนไว้ด้วยเนาะ นะครับนี่เป็นล่างนะฮะ โอเคนะครับถัดมานะครับถัดมา ถัดมาก็เป็นสูตรเอ่อเอาเป็นสูตรสามตัวเลยแล้วกันนะครับผมนะสูตรสามตัวซึ่งงวดเอ่องวดนี้นะผมนะงวดที่สิบเอ่อสิบหกเอ่องวดงวดงวดที่หนึ่งเนาะพฤศจิกายนนะครับก็เข้าไปนะครับสี่ศูนย์สี่นะผมนะซึ่งงวดนี้นี่โอ้โห เปรี้ยงมากครับดังมากนะครับผมนะงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะนะครับผมนะสำหรับสูตรเอ่องวดที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะที่ให้ไว้เอ่องวดที่สิบหกนี้หลุดไปหมดเลยนะครับหลุดไปหมดเลยนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับอ่าสูตรนี้ก็เข้ามาห้างวดเช่นเดียวกันนะครับผมนะงวดที่สิบหกนี้หลุดไปเนาะอ่าแล้วก็ท่านใดนะที่ตามนะครับผมนะช่องช่องนอยอยู่นะช่องฮานอยนะผมนะช่องฮานอยเนี่ยผมลงคลิปให้ไม่ได้นะทุกท่านนะเอ่อช่องฮานอยเนี่ยผมลงคลิปให้ไม่ได้เพราะว่าเอ่อมีนะครับผมนะมีก็มีคนแกล้งกันอีกแล้วนะครับผมผมก็นะฮะ <laughs> นะครับผมมีคนแกล้งกันอีกแล้วนะผมนะก็ผมเอ่อที่เข้าไปดูเนี่ยก็มีอาจารย์หลายท่านนะผมนะที่โดนเหมือนกันนะครับโดนแกล้งเนี่ยนะครับโดนหลายท่านเหมือนกันนะครับผม อย่างบางท่านก็โดนปิดปิดเพจไปเลยนะครับอย่างช่องผมเนี่ยช่อง YouTube นะผมนะผมทำไว้หลายช่องนะครับผมทำไว้หลายช่องแล้วก็มีช่องทางติดต่อในเอ่อ แฟนเพจด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เอ่อไลฟ์สดเนาะผมลงเป็นคลิปให้นะครับผมนะก็ที่โดนเนี่ยก็จะโดนใน YouTube นะครับผมนะช่องหลักนะครับผมนะช่องฮานอยช่องหลักนะฮะอาจารย์กิตเอ่อ อาจารย์กิตนะครับผมนะเลขเด็ดนะครับผมนะที่โดนนะครับผมนะที่โดนไปเนาะก็ลงคลิปให้ไม่ได้นะผมนะเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะก็ผมย้ายไปลงช่องอีกช่องหนึ่งให้นะเป็นอาจารย์กิตหวยแม่นนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้นะสำหรับท่านใดที่ตามฮานอยนะฮานอยนะฮะที่วางไว้ให้เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับสามตัวนะผมนะชุดรวมเข้ามาแล้วสามวันติดทุกท่านสามวันติดนะฮะสามวันติดเลยนะครับผมนะเออเลขฮานอยที่วางไว้ให้เนี่ยนะครับสามตัวเข้ามาสามวันติดโอ้ช่วงนี้ปังมากนะครับนะครับผมนะรัฐบาลนะครับรัฐบาลยังไงก็อยากให้สามตัวแตกนะครับผมนะจะได้เอ่อ มีเงินนะครับมีโชคมีลาภแล้วก็ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับผมนะจะได้เอามาใช้จ่ายกันนะทุกท่านเนาะนะครับผมนะอยากให้ทุกท่านนะครับได้ถูกเลขกันนะผมนะงวดนี้นะครับผมนะยังไงนะครับผมอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยว ไปดูสูตรนี้กันดีกว่านะพูดมาเยอะแล้ว <laughs> พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูสูตรกันดีกว่านะครับตรงนี้นะฮะก็อย่างที่ให้รับชมกันนะครับงวดที่แล้วนี่หลุดไปนะผมนะ เอ่อเลขที่ออกเนี่ยเป็นหกหกหนึ่งนะครับหกหกหนึ่งนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับสูตรเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขนะครับถ้าชอบตามได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ตรงนี้ผมก็ ผ่านก็ได้นะผ่านก็ได้นะตรงนี้ โอเคนะครับผมก็ไม่สามารถนะไปบังคับใครได้นะครับผมนะอยู่ที่ตัวของท่านนะครับ นะ โอเคนะครับเอ่อตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวผมขอ จดสูตรแป๊บหนึ่งแล้วนะ หกหนึ่งแล้วก็เอ่อสี่ศูนย์นะครับส่วนตรงนี้เป็นสามตัวท้ายครั้งที่สองนะเป็นสอง ห้านะครับผม สองห้าห้านะครับ โอเคนะครับผมนะ นะครับก็ยังไงก็อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะทุกท่านนะอ่าท่านใดนะครับผมนะที่สนใจนะครับเช่าบูชานะครับเช่าบูชาน้ำเต้านะครับผมหรือว่าสาลิกาเรียกทรัพย์นะครับผมนะน้ำเต้าเนี่ยสำหรับท่านใดที่เอ่อเก็บเงินไม่อยู่นะครับผมนะมีเงินแล้วนะครับเก็บเงินไม่อยู่เนี่ยก็สามารถเช่าเอ่อน้ำเต้านะไอ้ไข่นะครับเรียกทรัพย์ไว้ได้นะครับผมนะอาจะได้เก็บเงินเก็บทองกันอยู่นะครับผมนะส่วนสาลิกานะท่านใดที่ค้าขายด้วยนะครับผมนะก็สาลิกาเนาะเรียกทรัพย์นะท่านใดที่ค้าขายนะก็ควรมีติดตัวไว้นะครับผมนะถ้าบูชาด้วยกันทั้งสององค์ก็จะดีมากๆเลยนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับองค์ละห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับส่วนถ้าบูชาสององค์เลยเนี่ยก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมนะก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะผมนะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมนะที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับก็มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะโอเคนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอจดสูตรแบบหนึ่งแล้วกันนะนะฮะนี่นะครับผมโอเคโอเคเนาะนี่ครับก็เดี๋ยวมาดูนะเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามนะครับผมนะเจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกด้วยเอ่อสองนะผมนะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นยี่สิบสามถัดมาตรงนี้เจ็ดบวกเอ่อเจ็ดบวกเอ่อเจ็ดบวกสองนะผมนะได้เป็นเก้าเนาะถัดมาตรงนี้เราก็ใช้เลขเก้านะผมนะเลขเก้านี่มาเยอะเหมือนกันนะทุกท่านนะสูตรสองตัวสามตัวนะผมนะที่ทำสูตรใหม่ก็เอ่อลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะผมนะมีอย่างละชุดนะครับเอ่ออาทิตย์นี้นะผมนะผมไม่ค่อยว่างทำคลิปให้เลยนะทุกท่านนะนะครับนะครับผมท่านผู้ชมนี่หายหมดแล้วนะ <laughs> ไม่ค่อยว่างทำคลิปให้เลยนะครับเก้าบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้เป็นห้านะครับผมถัดมาเราใช้เป็นเลขเอ่อเลขเก้านะครับที่นำมาวางเก้าบวกสี่คงที่นะผมได้เป็นสิบสามนะครับผมโอเคนะครับโอเคก็สำหรับสูตรนี้นะเดี๋ยวมาจับคู่ให้เลยนะครับก็เป็นสามนะครับผมนะสาม เก้าเอ่อเก้านะครับผมนะสามเก้าสามนะครับผมแล้วก็อ่าสามศูนย์เก้านะครับแล้วก็สามศูนย์สามนะผมนะเลขเบิ้ลจะมาอีกหรือเปล่าทุกท่านนะฮะสามห้าเก้าแล้วก็สามห้าสามนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะธันวาคมนะอันนี้ผมเก็บสูตรนะที่งวดที่แล้วหลุดไปนะครับผมนะอ่าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับบอกว่างวดที่แล้วหลุดงวดที่แล้วใช่ครับหลุดครับผมนะหลุดนะอ่าถ้าหลุดผมก็จะบอกว่าหลุดนะครับผมเอ่อไม่มานั่งโกหกกันนะครับว่าถ้าหลุดถ้ามานั่งเอ่อบอกว่า <laughs> หลุดแล้วจะมาเข้าอะไรไม่ใช่นะไม่ใช่อันไหนที่แก้เราก็จะบอกว่าแก้นะผมนะช่วยฟังให้จบด้วยนะครับโอเคเนาะโอเคเนาะนะฮะเข้าใจตรงกันนะครับอ่าสูตรนี้เนาะก็หลุดไปหนึ่งงวดนะครับผมนะก็งวดนี้เข้าอยู่เนาะอ่ะโอเคก็สามารถ capture ไว้ดูได้นะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งนะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกท่าน โอเคนะครับโอ้เลขเก้านี่มาเยอะมากแล้วนะเลขเก้านี่มาเยอะมากนะ บอกเลยนะครับ เลขเก้ามาเยอะมากนะท่าน อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งนะเป็นสูตรเอ่อสองตัวบนนะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะผมนะซึ่งสูตรนี้เข้ามาเยอะมากนะครับเข้ามาเยอะมากนะครับผมเข้ามาเยอะมากก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้นะ เก็บเอาไว้ดูอีกนะครับผมนะท่านใดที่เนาะ นะครับ ก็ผมจริงๆก็อยากจะแบ่งปันนะครับผมนะให้หลายๆท่านเนาะแต่บางทีก็โดนนะครับผมนะเอ่อคนพูดนะทำร้ายจิตใจ <laughs> กำลังใจมันก็ หดถดถอยไปนะผมนะก็ยังมีเอ่อสมาชิกนะผมนะที่ให้กำลังใจกันอยู่ก็ต้องเอ่อขอขอบคุณมากๆนะผมนะให้เนาะจะได้เอ่อคำนวณมีแรงคำนวณต่อไปนะผมนะมีกำลังใจดีๆนะครับก็โอเคแล้วนะฮะ นะครับ เอ่อโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับสูตรนี้นะผมนะก็สองตัวเนี่ยที่เข้าไปโอ้โหเข้าเยอะมากนะนะเข้าไปเจ็ดงวดนะครับผมนะสูตรนี้เป็นสองตัวบนนะผมนะเข้าไปเจ็ดงวดสองตัวบนตรงๆเข้าไปเจ็ดงวดนะงวดที่แล้วเนี่ยซึ่งหลุดไปนะผมนะไม่เข้าสักแอะเลยนะผมนะทั้งเอ่อ ทั้งเอ่อทั้งอ่าอะไรนะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยไม่เข้าเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาตามของงวดนี้ขอดูอีกเอ่อขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับจะเดินต่อหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนี่แหละนะครับผมนะผมก็เอามาคำนวณนะครับเอามาคำนวณให้เนี่ยก็คำนวณไปพร้อมๆกันนี่แหละนะครับอืม ตรงไหนผิดตรงไหนถูกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะผมจะได้เอาไปแก้นะทุกท่านนะ นะครับ โอเคนะทุกท่านเนาะ โอเคนะครับ ส่วนเอ่ออันนี้เป็นหน้าครั้งที่สองนะครับผมนะเป็นเจ็ดสี่หนึ่งโอเคนะครับผม คำนวณไปพร้อมๆกันนะทุกท่านนะ นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะผมนะเอ่อเจ็ด เจ็ดบวกกันสองครั้งนะผมนะได้เป็นเจ็ดบวกกันสองครั้งเนี่ยตรงนี้นะครับผมนะได้เป็นสิบสี่นะครับสิบสี่บวกเจ็ดนะได้เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นสองตัวบนนะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะตรงนี้เป็นสองตัวบนนะครับถัดมานะเราจะเป็นการเอ่อขออภัยผมขอใช้หกบวกกันก่อนดีกว่านะหกหนึ่งหกนะครับผมนะ หกหนึ่งหกนะครับผมหกสอง สิบสองนะหกสามเป็นสิบแปดนะครับผมนะ อ่าสิบแปดนะครับสิบแปดบวกเก้านะผมนะก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะก็เป็นสูตรหลักสิบกับหลักหน่วยนะเอ่อสถิติเนี่ยเข้ามาแล้วเจ็ดงวดตรงนะครับเจ็ดงวดตรงนะฮะก็ขอขอดูอีกสักเอ่อ งวดหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะก็นะฮะเจ็ดงวดแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าเดินดีนะครับสองเอ่อสองตัวตรงเนี่ยค่อนข้างเดินดีนะนะครับก็อยากจะตามอีกสักงวดหนึ่งนะครับ อ่าโอเคงวดนี้ก็เข้าไปเนาะงวดนี้นะครับงวดนี้ก็เข้าไปสี่ศูนย์เข้าตรงๆนะครับสูตรนี้ อ่ะสี่ศูนย์ นะครับผมนะเข้าตรงๆนะสูตรสองตัวล่างงวดนี้นี่หลุดนะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูงวดประจำวันที่หนึ่งนะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมเอ่อนะครับผมนะ ตรงนี้ใช้เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่คงที่ได้เป็นห้านะครับ ห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นหกนะครับผมโอเคถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นเลขเจ็ดมาวางเนาะเจ็ดบวกสี่คงที่นะได้เป็นเอ่อสิบเอ็ดนะครับผมนะใช้เลขหนึ่งมาวางโอเคนะครับผมอ่าจับคู่กันนะจะได้เป็นแบบนี้นะครับผมนะจะได้เป็นเอ่อเลขเบิ้ลค่อนข้างเยอะนะผมนะงวดนี้ เอ่อหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับผมนะ ห้าเจ็ดนะครับผมแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ หกเจ็ดนะครับผมแล้วก็เอ่อหกหนึ่งนะครับผมนะอ่านะครับผมก็ตามนี้นะเป็นงวดประจำวันที่เอ่อ บนนะครับผมนะ เป็นเอ่อหนึ่งธันวานะครับผมนะ มีใครฟังผมจนจบบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่า หนีกันไปหมดแล้วนะครับผมนะพูดมากพูดมากเกินนะครับผมนะเออ นะครับท่านใดที่ ท่านใดที่ เอ่อฟังอยู่นะครับผมนะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมจะชอบเลขไหนนะผมนะชอบเลขไหนรักเลขไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ คอมเมนต์ไว้ได้นะผมนะหรือว่าซื้อเอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้วนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมนะเอาไว้เป็นแนวทางกันนะทุกท่านนะเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะเอาไว้เป็นแนวทางนะผมนะชอบก็จัดไปนะไม่ชอบก็ เก็บไว้ตรงนั้นนะครับนะ อ่าโอเคนะครับผมนะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมนะท่านผู้ชมนะครับมากๆเลยนะที่ติดตามรับชมคลิปกันจนจบนะครับผมนะก็อย่าลืมนะผมนะไปกดติดตามนะครับผมนะช่องอาจารย์กิตหวยแม่นไว้อีกช่องนึงนะผมนะสำหรับท่านใดที่เอ่อตามแนวทางหน่อยแล้วก็เลขลาวเนาะ นะไปกดติดตามไว้นะทุกท่านนะ ไปกดติดตามไว้ได้เลยอาจารย์กิตหวยแม่นนะครับไปกดติดตามไว้ได้เลยนะทุกท่านนะ โอเคนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมมาเก็บสูตรให้นะครับผมนะ งวดที่แล้วหลุดไปนะทุกท่านนะนะครับผมนะงวดที่แล้วหลุดไปนะสูตรเป็นเพียงการคำนวณนะครับโอเคโอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้รับโชครับลาภงวดนี้ผมไม่ได้ไปทำบุญเลยนะทุกท่านนะนะครับเอาไว้เอ่อ เอาไว้เอ่องวดนี้แล้วกันถ้าเลขเข้านะครับถ้าเลขเข้าดีๆเนี่ยเดี๋ยวเลขเข้านะครับผมนะเลขเข้านะครับเดี๋ยวผมจะไปทำบุญนะครับก็มีเอ่อหลายท่านนะผมนะที่ฝากมาให้ผมทำบุญเนี่ยที่วัดตะไคร่นะผมวัดเอ่อวัดตะไคร่ที่ผมไปมานะฮะบอกอยากให้ไปจุดประทัดให้นะครับอยากให้ไปซื้อเสื้อผ้าให้ตะไคร่นะครับผมนะผมยังไม่ได้มีโอกาสไปเลยนะถ้าผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผมนะยังไม่ต้องเอ่อโอนมานะครับไม่ต้องโอนมานะครับผมนะเงินที่ทำบุญนะครับถ้าผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีเนาะทุกท่านเนาะ โอเคนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันยังไงเดี๋ยว <laughs> ผมว่าผมจะไปตั้งนานแล้วนะทุกท่านนะโอเค ผมไปแล้วเดี๋ยวผมไปจริงแล้วเดี๋ยวผมไปหาข้าวทานก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำสรุปสูตรให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีทุกท่านนะไปจริงๆแล้วนะฮะ